พี่เพชร ถ่ายรายการจ้ะเอาไม้ไป
โอ้ย
มีถ่ายรายการ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
วันนี้เรามีภารกิจ แสดงว่ายังไงถ้าถ้าเรามีภารกิจมาห้องไม่แสดงว่ายังไง
คือ เฮ้ยลูกค้าเหรอ
มีลูกค้าอยู่แล้ว
โอ้ยตื่นง่ายตื่นง่ายเลย
ทำไมจะไม่มีลูกค้า นี่จ้ะ
เอ้ย
อยู่ในนี้
ตื่นง่ายเลยอะไรวะเนี่ย
ลูกค้าเราจะเป็นความญี่ปุ่นญี่ปุ่น
แกะได้ไหม
แกะได้เลยแกะได้เลยเป็นคำใบ้ภารกิจ
คำใบ้ภารกิจเหรอ
ใช่
เชี่ยอย่าบอกนะว่าเฮ้ยเหล้าเหรอ
เป็นวิสกี้
เอ้ยเทนโดเหรอ
ใช่
ตามหาสวรรค์วิมาน
โจทย์คือให้พี่พิชญอะแต่งมุมนั่งดื่มใหม่ของบ้านโดยการให้ไปซื้อของหรือเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ได้ที่เป็นมือสองจากญี่ปุ่น
มือสองญี่ปุ่น
ใช่เดี๋ยวเราไปกันคือปกติเราก็ชอบแต่งบ้านอยู่แล้วไง
แล้วไงลูกค้าจ่ายค่าเฟอร์
ไม่เราจ่ายเองมันราคาไม่น่ามันราคาน้อยอยู่แล้ว
ไอของแต่งบ้านไม่เท่าไหร่แต่ของที่กูซื้อใช้เองเนี่ยเดี๋ยวมันติดสอยห้อยตามติดสอยห้อยตาม
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะจะ
อ๋ออันนี้เข้ามาเป็นขวดอย่างนี้นะครับเทนโดไม่ต้องพูดนะว่าเป็นชาติอะไรญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็เคยชิมอร่อยแต่ที่สำคัญเห็นเขาบอกว่าขายไหนนะ
เซเว่น
เซเว่นอีเลฟเว่น
ราคาดีด้วย
ราคาดีด้วย
หลักร้อย
ฮะ
หลักร้อย
ก็คือใครอยากจะแบบ up ตัวเองเป็นแบบคนกินเหล้าญี่ปุ่น cool ๆเราก็ไปซื้อนี่เซเว่นนะครับแล้วมาตั้งไว้อยู่ในบ้านคนไม่รู้แน่นอนอร่อยด้วยอ่าแต่วันนี้เขาบอกว่าภารกิจแต่งบ้านสไตล์ญี่ปุ่นภาพในหัวของเราญี่ปุ่นคือเสื่อทาทามิที่คนไว้นั่งกินชาไว้นอนแล้วก็มีสวนเซนที่เรารู้รู้จักป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปตามหาสวรรค์วิมานกัน ถึงแล้วครับนี่ที่บอกไว้เลยว่าเราอยู่ที่โกโบรินะครับวันนี้อย่างที่บอกว่าจะพามาดูเฟอร์นิเจอร์มือสองนะครับและที่เนี่ยเน้นอย่างเดียวว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์มาจากญี่ปุ่นซึ่งมันจะเป็นแบบจุกจิกน่ารักน่ารักแล้วก็ราคามันน่ารักตามที่ผมบอกด้วยเดี๋ยวเข้าไปดูกันวันนี้เสียตังค์แน่นอนครับเริ่มจากฝั่งนี้แล้วกันฝั่งนี้ดูจะเป็นเป็นไปได้ยากกว่า
เดินโกดังมือสองญี่ปุ่นปะ
ไม่เคยเลยแต่ซื้อเฟอร์นิเจอร์มือสองซื้อตึกแดงซื้อตึกแดงซื้อเจเจซื้อจตุจักรซื้ออะไรอย่างเงี้ยซื้อแต่ที่นี่ก็คือถือว่าเป็นสิ่งใหม่สำหรับผมเหมือนกันนะไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อโอเค ขายยันแอมกีตาร์
บางคนเขากลัวเฟอร์นิเจอร์มือสอง
ผีหลอกเหรอ
เออ
กูซื้อมันจะมีใน ไอ จี มีอยู่ชื่อหนึ่งเคยซื้อมาเอาพวกของกระจุกกระจิกอะไรเงี้ยในอย่างตู้อย่างเงี้ยหมื่นแปดทั้งตู้นี่ถือว่าคุ้มมากนะครับเพราะเป็นไม้ไม้แท้เหมือนกันถ้าเกิดใครจะทำบ้านนะครับแล้วมี taste ในการแบบเลือกของนะครับผมแนะนำที่นี่เลยคือเหมือนเขาเอาเฟอร์นิเจอร์มาซ่อมแซมทำความสะอาดอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่ามันก็ใหม่ม มากๆเลยทีเดียวโอ้ยเหี้ยเอ้ยเสียตังค์โอ้ยเนี่ยครับอันนี้คือที่ผมเดินเนี่ยผมมาเดินโซนที่ผมคิดว่าผมไม่น่าจะซื้อสุดแล้วก็คือตู้เสื้อผ้าตู้ใส่ของอะไรเงี้ยคือจะซื้อได้เนี่ยต้องมีไซส์ที่บ้านที่จะวางแนะนำนะครับทุกคนเวลาคนมาซื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับ list ไว้ก่อนว่าจะซื้ออะไรและอย่าลืมวัดไซส์ที่เราจะเอาสิ่งนั้นไปวางนะครับเพราะว่าสำคัญมากถ้าไม่อย่างนั้นคุณซื้อไปแล้วจะไม่มีที่ลง
ใช่เพราะว่าพี่พิดแบบส่วนมากไม่ชอบแบบ built-in เวลาใช้
ใช่ที่ไม่ชอบ built-in บ้านเพราะว่าบิวแล้วมันแกะไม่ได้แต่ถ้าเราซื้อเฟอร์นิเจอร์ใส่เนี่ยพอมันเป็นห้องเปล่าอะแล้วเราเอาเฟอร์นิเจอร์ไปวางแล้วก็บิดเปลี่ยนอะไรได้เรื่อยๆ อันนี้น่าสนใจนะเนี่ย
เลือกพรมมือสองเรื่องไง
ซื้อมือสองซื้อแบบซื้อเปอร์เซียซื้อเปอร์เซียคือพรมพวกที่เขาถักมืออ่ะมันก็จะแบบมีราคาหน่อยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วพรมมันแบบแล้วแต่คนชอบเลยว่ะแต่ตอนนี้กูกำลังหาพรมผืนเล็กอยู่เพราะว่าจะเอาไว้วางตรงหน้าห้องน้ำแขกอ่ะเพราะเดี๋ยวจะอยากจะหาโต๊ะไปวางสักตัวหนึ่งเหมือนกันตัวเตี้ยๆแคบๆแบนๆไม่ไม่เกะกะข้างในเป็นข้างในเป็นโกดังเหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูของเล็กๆก่อนแต่อันนี้เล็งๆไว้บ้างแล้วพรมพรมอะไรเงี้ยขายยันขวานเลยเหรอเซ็ตมีดญี่ปุ่นเงี้ยเหรอ
แต่อาสมมติว่าถ้าเป็นเชฟอะเขาเลือกมีดญี่ปุ่นกันใช่ปะ
ใช่ครับเพราะเขาบอกว่าเหล็กญี่ปุ่นนะมันแข็งกว่ามันคมกว่ามันอะไรกว่าการลับอะไรเงี้ยจริงๆนาฬิกาก็อยากได้หรือว่าเพราะว่าทางบ้านกูไม่มีนาฬิกาสักเรือนเลย
เออไม่เห็น
มึงไม่เคยมีดูเวลาได้เลยเพราะว่ากูไม่ไม่ได้ติด เฮ้ยอันนี้ไม่แน่ว่ะ อันนี้ดูแฟชั่นอยู่นะอันนี้ดูแฟชั่นอยู่โอ้โหแต่กรอบเฮ้ยต้องส่งช่างซ่อมว่ะเนี่ยอันนี้ถ้าวางอ่ะอาจจะเข้าอยู่โซนนี้เป็นอะไรวะเป็นพวกแบบของกระจุกกระจิกว่ะ
เออปกติแล้วก็มีโมเดล
โมเดลดูไม่เป็นเลยถ้าดูเป็นนะเสียตังค์แน่นอนเขาบอกว่าโมเดลเป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่ราคาขึ้น
ใช่
ถ้าเลือกแบบตัวที่แบบหายากๆอะไรเงี้ย เอาจริงผมเป็นคนอีกหนึ่งคนที่บ้าซื้อมีดมากๆมีดเต็มบ้านเลยแต่ใช้ใช้อยู่สองสามเล่มว่าไม่คมอยู่นะก็จามหัวตายอยู่เนี่ยเมกะดิชอะเราน่าจะมึงน่าจะไปซื้อพวกแบบมึงเคยเห็นว่าไอ้บิตคอยเชฟอะอุปกรณ์ทำครัวที่แบบเหี้ย
เออ
มีดที่เหี้ยคัตเตอร์อะไรเงี้ยเอาคัตเตอร์แล่ปลาเอาเซ็ตหม้อของเด็กมาเลยเจอเมนูยากๆหน่อยอะไรเงี้ยเอากระทะมาทุบให้มันบุบๆเลยเงี้ยอีกหนึ่งอย่างที่ผมอาจจะต้องเสียตังค์คือจานชามนะครับโอ้ยนึกว่ามีแค่ตรงข้างหน้าเชี่ยอันนี้ต้องเรียกว่าสากกระเบือยันเรือรบแล้วนะครับเพราะว่าโอ้โหมี
เอ้ยดีดีดี มอไซค์ก็มีนะ
ไอ้เหี้ยเอาอย่าว่ามอไซค์ข้างหน้าเมืองมีมีรถเข็นด้วยขายไหมรถรถเข็น
แล้วเขา
อ๋อไม่ได้ใส่ของตาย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 อันนี้คืออะไรวะเดี๋ยวเตือนด้วยนะซื้อซื้ออะไรพวกนี้ด้วยเป็นถังขยะใต้โซฟาไอ้ตรงที่เรานั่งถ่ายหน้าเก้งอ่ะไม่มีที่ทิ้งเดินไกลมาก ถ้าเกิดจะพูดถึงของใช้ของตกแต่งญี่ปุ่นนะครับไม่รู้ว่าใครเคยได้ยินหรือเปล่ามันจะมีคำคำหนึ่งชื่อว่าโมโนซุกุริมันก็คือศาสตร์การสร้างสรรค์และความพิถีพิถันของญี่ปุ่นคือแนวคิดเนี่ยมันทำให้ของญี่ปุ่นที่คนชอบบอกว่า made in Japan คือดีที่สุดอะไรเงี้ยคนญี่ปุ่นเขาจะพิถีพิถันละเอียดอ่อน perfect อะไรเงี้ยเป็นแบบเหมือน perfectionist อะไรเงี้ยงาน
เออ
handmade ของเขานี่คือแบบเนี้ยบอะไรเงี้ย
งั้นก็เหมือนแบบ TENDO วิสกี้อะดิ
อ่ะ feel นั้นอ่ะพูดง่ายๆไม่รู้นะครับผมไม่ได้เชิญชวนทุกคนดื่มแต่ผมบอกว่าส่วนตัวแล้วผมดื่มบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้บอกว่าวิสกี้ที่พิถีพิถันมันต้องมาจากญี่ปุ่นครับเพราะว่าเขาค่อยๆตั้งใจเลือกวัตถุดิบจนถึงแบบตอนผลิตเนาะขึ้นชื่อว่าญี่ปุ่นก็ต้องคนต้องต้องวางใจอยู่แล้วเรื่องคุณภาพนะครับอย่างไงก็ตามผมก็สายของวินเทจอยู่แล้วก็เลยมาเดินดูของมือสองนะครับใครอยากลองไปลองได้ครับทั้งสองอย่างเลยมาลองที่นี่ด้วยของเจ๋ง ที่รู้สึกตอนนี้คือพยายามข่มใจตัวเองอยู่ว่าเอาที่จำเป็นเอาที่จำเป็นเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราชอบแต่มันนั้นไม่จำเป็นเราก็อยากจะไปซื้อมันพอซื้อมันเสร็จก็ไม่มีที่ลงในบ้านจากบ้านเรียบๆน่ารักน่ารักก็กลายเป็นบ้านรกเพราะฉะนั้นเราควรจะเลือกของใช้แต่ที่จำเป็นนะครับอันนี้ผมบอกคนอื่นแต่ผมไม่ได้บอกตัวเองแต่ผมไม่ได้บอกตัวเองเลยป่ะเดินอย่างรวดเร็วถอยรุบไปฝั่งนู้นดีกว่า คือการซื้อของมือสองเราทุกคนต้องต้องเข้าใจนะครับว่าเราจะมาหวังว่าทุกอย่างมันจะแบบ perfect ร้อยมันยากหน่อย ใช่มันต้องพิถีพิถันในการเลือกหน่อยแต่มันก็คือเป็นเสน่ห์ของการมาซื้อของมือสองแหละตอนนี้ผมเห็นตู้เลยแอบมาดูตู้จะเอาไว้วางหน้าห้องน้ำแขกนะครับแต่มันต้องเป็นไซส์ที่อยู่ประมาณเอวและไม่ได้ให้กว้างมากเนี่ยตู้เชื่อพวกนี้มันน่ารักโอ้โหตายไปเลยป่ะเจอตู้อะไรอย่างเงี้ยตายตายไปเลยดิเอามึงดูตู้ปิดเปิดมาปังปังปังเฮ้ยเปิดต่อ ดึงออกมา ตั้งตั้งตั้ง คือคนอาจจะแบบโอ๊ยอาจจะเอาไว้ใส่พระหรือเปล่าหรือใส่แบบพระจีนแต่ถ้าเกิดไม่ได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยเก็บเครื่องประดับยังได้เลยนะวางนาฬิกาวางโอ้โหแต่ผมว่าราคาไม่น่าเบาแน่นอนดูงานสิอย่างแรกเลยดูดูราคาเลยดีกว่าถ้าดูเปล่าๆจากตาเปล่าอะ สี่หมื่นนะต้องมี เอาพี่
นี่ไงราคาข้างบนอ่ะ
เชี่ยเจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้าคือไม่รู้นะครับว่าจะเอาเอาไปใช้อะไรแค่ซื้อตู้เปล่าไปให้ช่างไม้ดัดดัดแปลงอะคุ้มแล้วโคตรคุ้ม อ่ะพวกนี้เป็นเนี่ยที่เมื่อกี้บอกอยากได้แบบถังแบบเป็นถังถังขยะเล็กๆเอาไว้ใต้เท้าอ่ะ ได้เลยเอาไว้ใส่ขยะใต้โซฟาอ่านี่ซื้ออยากได้แจกันสวยๆสักอันหนึ่งอะที่เพื่อนเมาแล้วไม่ไม่ปัดตกอะ <laughs> เฮ้ยอันนั้นสวยอยู่นะ แตกไหม โอเคมันแตกไอ้เหี้ยเฮ้ยว่าแล้วเนี่ยมันเหนื่อยเหมือนกันนะเวลาหาหาเจอแล้วมันแบบไม่สมบูรณ์อ่ะเดี๋ยวหาเร็วๆเลยดีกว่า การที่เราจะมาซื้อของมือสองเนี่ยมันต้องใช้เวลาพิถีพิถันในการเลือกบางทีของมือสองกับคนที่ใช่อะมันต้องมาแมทกันบางทีเราชอบแต่ของสภาพไม่ได้หรือเราไม่ชอบอยู่ดีของที่เราเดินผ่านมากำลังจะกลับบ้านเอาจ้าเออยู่ตรงนี้มันก็เป็นไปได้เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ในของที่เราเวลาเดินเลือกของซื้อมือสองนะครับอยากได้ของดีเราต้องใจเย็นๆนะครับ หรืออะไรอย่างนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้งใส่ดอกไม้สักสองดอกเอาไว้ก่อน ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวว่ากันเพราะถ้าไม่เลือกก็จะไม่ได้เลือกเลยคือบางทีเราอยากจะเลือกไอ้พูดเลยภาษาญี่ปุ่นนะแต่อ่านไม่ออกกลัวมันด่าพ่อ และสิ่งที่กลัวหนึ่งอย่างคือทำโต๊ะหน้าห้องน้ำแม่งเสือกตรงกับหน้าห้องน้ำไฟเดย์ด้วยเฮียแม่งฉี่ใส่นะคุณร้องไห้เลยไปครับไปดูฝั่งนู้นไปดูแก้วระวังพื้นครับพื้นต่างระดับ แป๊บหนึ่งครับขอดูเครื่องครัวแป๊บเดียวเผื่อเจอของดีอีกหนึ่งอย่างที่ชอบนะครับของญี่ปุ่นคือเครื่องครัวเครื่องครัวเขาแบบทนมากๆของญี่ปุ่นอ่ะจริงๆไอ้หม้ออย่างนี้กินชาบูน้ำดำก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะซื้อไป รวมไปถึงไม่ต้องแต่งบ้านนะครับใครที่งบน้อยอยากได้ของญี่ปุ่นมาดูได้เนี่ยการน้ำร้อนการน้ำร้อนหม้อไหจานชามนะครับดีๆเต็มไปหมดกระติกน้ำให้ลูกอย่างเงี้ยเด็กๆนะครับผมบอกไว้เลยผมเติบโตมากับกระติกน้ำร้อนของญี่ปุ่นนะครับเอ้ยไม่ใช่กระติกน้ำร้อนกระติกกระติกน้ำไปโรงเรียนอ่ะแม่ใส่ให้เนี่ยเช้าอ่ะสี่โมงโรงเรียนเลิกแม่งยังเย็นอยู่เลยเชี่ยเหมือนโกงจริงๆช้อนก็ควรซื้อรู้ไหมช้อนควรจะเป็น silver นะครับเขาเรียกถึงแล้วบอกว่า silverware พวกแบบเครื่องเงินไม่รู้นะที่บ้านผมสอนมาว่าแบบควรจะต้องใช้แบบช้อนเงินอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้บอกว่าโอ้บ้านรวยใช้ช้อนเงินช้อนทองนะแต่หมายถึงว่าคุณภาพมันไม่งอมันไม่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบเอาช้อนส้อมตัดไก่แล้วช้อนงอก่อนไก่อะไรเงี้ยมันอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เหมือนกันนะแก้วละ ห้าสิบเจ็ดสิบไม่แน่ล่ะจะได้แก้วน้ำอร่อยอร่อยนะแก้วน้ำอร่อยปากต้องบางเนาะแก้วปากบางกินน้ำเขาบอกกินแล้วอร่อยถ้าเกิดเรานั่งนั่งคุยงานแล้วแบบลูกค้าเสิร์ฟแก้วอย่างนี้มันเท่เท่เหมือนเนาะแบบใส่น้ำนิดหน่อยอะไรเงี้ยจิบจิบกูไม่ได้ให้มึงกินอิ่มกูแค่ให้มึงกินจิบไม่รู้เขาทำเป็นแก้วสำหรับอะไรมาน่าจะเป็นแก้วพวกเหล้าอะไรเงี้ยแหละนี่อะไรเอ่ย หรือเอานี่ที่เขียบบุหรี่คือที่บ้านมันมีแบบทีมงานอะไรเงี้ยบางทีเขาสูบบุหรี่เนาะระเบียงของเราก็ควรจะต้องหาที่เก็บบุหรี่ให้เขานะครับต่อให้เราจะไม่สูบบุหรี่ก็ตามขอดูแป๊บหนึ่งข้างบนนี่อะไรวะเฮ้ย ไอเมโลเดียนเหรอที่เป่าแล้วเอามือเล่นเหรอไอ้เหี้ยโหถ้าใครรู้นี่มาซื้อที่นี่คุ้มคุ้มเลยอะ อย่างที่บอกครับเพราะว่า ต้องคิดไว้ในหัวเสมอว่าซื้อเท่าที่จำเป็นจริงๆเดี๋ยวไปถึงหน้างานตอนตอนจ่ายตังค์อีหม้อชาบูเมื่อกี้อาจจะโดนโลทิ้งไปก็ได้เพราะว่าตู้ไม่มีที่เก็บแล้วแล้วมันก็ไม่รู้จะใช้บ่อยขนาดไหนอะไรเงี้ยโอเคเลิกเลิกเลิกดูของที่ไม่จำเป็นเลิกเสียเงินโดยใช่เหตุเราจะซื้อพรมหนึ่งผืนแน่นอนอันนี้พรมใหม่พรมเก่าครับเนี่ย
ใหม่ค่ะ อันนี้เป็นเป็นโฟมของตุรกี
เป็นทอมือ
เป็นทอมือค่ะ จากขนแกะแกชมี่ค่ะ
เอาล่ะครับผืนเล็กมีผืนเดียวเหรอครับ อ๋อโอเคผมก็คิดว่ามีผืนเดียวผืนประมาณเท่าไหร่ครับอุ้ยนี่แกะจริงนี่นิ่ม
อันนี้แกะจริงนะ
แต่นี่มันจะเหมือนผืนเล็กกว่าอันเมื่อกี้น้ำเงินไหม เล็กไปปะวะ อันนั้นไซส์ไซส์ใหญ่กว่าใช่ไหม เท่ากัน
อะไรถ้าเกิด
เออลดยี่สิบแล้วเดินไปเดินมาลดยี่สิบแล้วโอเคครับเดี๋ยวเอาอันนี้ก็ได้ครับพากูมาเสียตังค์ชัดๆอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เราได้พรมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปแต่งที่บ้านกันดีกว่าว่าเราแต่งตรงไหนดีแล้วก็จะจัดมุมยังไงได้บ้างแต่เดี๋ยวไปเช็คก่อนว่าไอ้พวกหม้อไหที่เมื่อกี้ซื้อไปเดี๋ยวอาจจะต้องตัดออกบ้างโอเคเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันครับมาครับกลับมาแล้วนะครับตอนแรกคิดว่าเราจะได้เสียตังค์มากกว่านี้เนาะแต่วันนี้เรายังมีมุมนี้ที่เหลือนะครับเป็นมุมที่ผมยังทำไม่เสร็จจริงๆแล้วมันจะต้องมีรูปภาพนี้อยู่เป็นรูปที่ผมไปซื้อมาจริงๆมันต้องอยู่ตรงนี้
ได้จากไหนอะ
เอ่อ exhibition อุ๊ยจริงๆมันต้องอยู่ตรงนี้แต่ช่างทำไม่เสร็จก็เลยติดแต่ไฟไว้ก่อนเอารูปมาวางไว้แถวๆนี้ก่อนแต่วันนี้ในเมื่อมุมนี้มันว่างนะครับเราได้ของมาแล้ววันนี้เราจะเย็นแล้วด้วยเราก็เลยต้องมานั่งว่าจะมาดื่มซะหน่อยเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องจัดมุมนี้ก่อนโดยใช้เฟอร์นิเจอร์ที่เรามีอยู่ให้มันเป็นมุมที่สวยงามมากขึ้นนะครับนั่งก่อนเราต้องมีที่นั่งนั่งคนเดียว ผมที่เราซื้อมาขนแกะจากสวนผึ้งนะครับ
ไม่ใช่ อะไรนะมาจากไหน
อัฟกานิสถานอ่าเดี๋ยวเราใช้นี้ ผูไว้แถวนี้แล้วกันอ่ะผมนั่งนี้งั้นต้องมีโต๊ะโต๊ะใช้ หลังๆไม่ค่อยได้เล่นเปียโนละไซส์น่าจะได้อยู่ อ้าวเอาละเนี่ยพอดีผมเอากล่อง Heaven Box มาเนี่ยเขาผูกไอ้กล่องนี้เป็นเหมือนโอริกามิอ่ะเป็นเป็นผ้าที่แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะน่าจะได้อยู่นะอ้าวเรื่องอ่าโอเคเฮ้ยกูซื้อจากกันมาปะ
คือว่า
มาดิมาดิมาดิแกงแกงถังขยะที่ผมจะเอามาใช้ไปบ้วนหมานะครับเอาไว้นี่แล้วกันเผื่อทิ้งของ ไฟไหมสักดวง อ่า แกงแกล้งถ้ามันมีดอกไม้ปลอมหรือดอกไม้ก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้เนาะแต่เดี๋ยวตอนนี้ผมมาเปิด Heaven Box ก่อนนะครับตามหาสวรรค์วิมานที่เราไปตามหามาแล้วนะครับซึ่งได้มาวันนี้ได้พรมขนแกะมาอัฟกานิสถานว้าวเฮ้ยนี่มันแบบของญี่ปุ่นแท้นะเฮ้ยไม้หอมด้วยไม้เหมือนตู้ตู้ซาวน่ากลิ่นเหมือนแบบเออกลิ่นเหมือนยูยูคาลิปเล็กๆมาเดี๋ยวผมเอาแก้วมาสักหน่อยโอเค เดี๋ยวต้องชิมสักหน่อยนะครับจริงๆแล้วควรจะเป็น rock ice นะครับเป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่ก้อนก้อนเดียวโอเคแต่หลายคนนะครับก็อาจจะรู้ว่าผมชอบแต่งบ้านมากๆเก้าอี้กันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราซื้อมาพร้อมกับผมนะครับแต่เดี๋ยวอันเนี้ยพวก finishing พวกเนี้ยต้องไปเก็บเพราะว่ามันถลอกปอกเปิกแต่เบาะยังดีอยู่คือหลายคนก็รู้นะครับว่าผมมาเปลี่ยนบ้านมาหลายรอบมากกว่าจะได้ออกมาเป็นแบบนี้เพราะว่ารู้สึกว่าบ้านเหมือนกับแบบสวรรค์ของเราอะสิ่งที่เราต้องใช้กับมันอยู่ตลอดเวลาเป็นที่ที่เราต้องนอนที่ที่เราต้องอยู่มันตลอดเวลาดังนั้นผมเลยให้ความสำคัญมากคือทุกชิ้นเนี่ยซื้อก่อนเดี๋ยวไปซ่อมทีหลังมันผ่านการเลือกที่ผมพิถีพิถันด้วยสองมือผมนี่แหละครับมันก็อาจจะเหมือนกับวิสกี้ขวดนี้นะครับที่บ่มมาอย่างพิถีพิถันนะครับโดยวิธีญี่ปุ่นแท้ๆนะครับทำให้ได้รสชาติมีคุณภาพมากๆแต่เดี๋ยวต้องชิมกันดูเขาบอกว่ายิ่งเวลาจิบเนี่ยกับมุมในบ้านเนี่ยรู้สึกว่าได้อยู่กับตัวเองได้คิดอะไรมากมายเติมแรงบันดาลใจให้กับตัวเองสุดๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ เราจัดมุมห้องใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครจะไปคิดว่าแค่นั่งชิวๆอยู่บ้านกับมุมสงบสงบที่ผมไม่ได้ใช้เลยมุมนี้ ก็เหมือนกับนั่งอยู่ในสวรรค์วิมานครับ แล้วมันก็เป็น moment ที่ทุกคนสามารถสร้างได้ที่บ้านนะครับ ก็ใครอยากลองนะครับ ส่งมาให้ผมดูบ้างก็ได้ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเผื่อมีไอเดียเจ๋งๆ เพราะว่าจริงๆแล้วผมอยากได้โต๊ะเตี้ย คือเมื่อไหร่ที่รูปมาไอ้ตรงนี้ก็เอาออกไปแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเอารูปมาตั้ง อาจจะเอาซื้อ สองหมื่นเก้าพัน มาใส่ตรงนี้แทนอะไรเงี้ย เราก็สามารถเปลี่ยนสวรรค์วิมานของเราได้เรื่อยๆนะครับ วันนี้เป็นที่นั่ง พรุ่งนี้เป็นที่วางรูป วันหน้าจะเป็นอะไรก็ได้ครับ ลองเล่นกับสวรรค์ของตัวเองดูครับ อ่ะ ชิมซะหน่อย โอเคสามวิ โอเคสามวิ <laughs> คือผมกิน on the rock อะแล้วรู้สึกว่าให้น้ำมันน้ำแข็งละลายนิดนึงกำลังดี กินสดเลยมันก็จะเต็มที่ไปหน่อยคำป้าย